www.clip.กระฉ่อน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกเข้าปุ่นบายกระฉ่อนนะครับในโหมดของกระฉ่อนพาเที่ยวนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามนะครับเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพพระมหานครนะครับซึ่งเป็นวัดที่มี ที่ประดิษฐานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่แล้วนะครับไม่ควรที่จะพลาดพิธีกรรมที่สำคัญต่อจากนี้ไปนั่นครับนี่คือพิธีกรรมทูลพระแสงดาบขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับพิธีกรรมจะเป็นอย่างไรนะครับเชิญท่านผู้ชมติดตามต่อจากนี้ไปเชิญเลยครับ
ครับเอาทุกท่านนะครับ นั่งลงครับ ตั้งจิตให้มีสมาธินะครับกราบ ครับแล้วก็ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็กล่าวคำถวายสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพร้อมกันเลยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสิโนราชาเทวะชะยะตุภวังสัพพะศัตรูวินัสสันตุ ทูลเหนือศีรษะเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล นะครับ ผู้ที่อยู่ด้านหน้า ท่านแรกนะครับคือผู้ที่ถือว่าเป็นผู้ที่เอื้อ นะท่านสุดท้ายคือผู้ที่หนุน นะครับบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่าน พร้อมทั้งสิ่งที่ท่านปรารถนาท่านปรารถนาสิ่งใดขอบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดประทานความเป็นมงคล นะครับในทุกๆโอกาส หรือทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาไว้ขอความสำเร็จ ขอชัยชนะขอโชคขอลาภขอความเป็นมงคล นะครับ ขอบุญบารมีขององค์สมเด็จเจ้าตากสินมหาราช นะได้ปกปักรักษาคุ้มครองท่าน นะครับให้มีความสุขความเจริญ นะด้วยลาภยศสรรเสริญบารมี นะครับมีสมาธิตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านสิ่งที่ท่านปรารถนาอย่างไรท่าน ตั้งใจเลยครับแล้วก็ทูลพระแสงดาบให้สูงที่สุดนะครับ เอาละครับทูลเลยครับ ปีเกิดของท่าน ขอกราบฝ่าพระบาทขอบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดหนุนนำให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ทำการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนา ในสิ่งที่ดีงาม ทำสิ่งใดในสิ่งที่ดีงามแล้วเป็นคุณต่อประเทศแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ามีความสำเร็จมีความสำเร็จ พร้อมแล้ว ผู้อยู่ ขั้นแรกนะครับคือผู้เกื้อ ท่านอยู่ท้ายสุดคือผู้หนุนผู้เกื้อเพื่อให้ นะครับให้ได้เกิดชัยชนะให้ได้เกิดความสำเร็จผู้หนุนก็จะเป็นผู้หนุนนำ นะครับในทุกๆสิ่งทุกๆส่วน ให้เกิดความเป็นสิริมงคลเกิดความเจริญรุ่งเรือง เกิดทรัพย์สินเกิดบริวารเกิดกัลยาณมิตร เกิดความอุดมสมบูรณ์ นะครับยกพระแสงดาบ ขอเชิญคุณชวนนะคุณชวนรับพระแสงดาบครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน .com